เมื่อไหร่น้ำปั่นแสนอร่อยของเราจะมาเนี่ย
grimace's shake ที่สั่งได้แล้วค่ะ
โอ้น่ากินสุดๆ อุ้ย ปวดท้องมากเลย ต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน รู้สึกดีจริงๆเลย นั่นเสียงอะไรอ่ะ skibidi toilet รอดมาจาก skibidi toilet แล้ว เฮ้ย ทำไมรู้สึกคันเนื้อคันตัว มีเรื่องกลายเป็นสีม่วงแล้วก็ค่อยๆลามมาแล้ว เรากลายเป็นกริมเมสได้ไงเนี่ย อืม อร่อยมากๆเลย เฮ้ย ปวดท้องต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน กิบิดีดอบดอบดอบ yes yes กิบิดีดอบดีดีบดีบกิบิดีดอบดอบดอบ yes yes กิบิดีดอบดีดีบดีบโล่งมากเลยอ่ะ เอ๊ะนั่นเสียงอะไรอ่ะ เหมือนเพลงที่เราร้องเลย skibidi toilet อ่ะ skibidi toilet
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย
นั่นเสียงอะไรอ่ะ อ๋อ sirenhead หัว skibidi toilet เฮ้ยทำไงดีเนี่ยอ๋อคิดออกแล้ว เอา grimace shake ให้มันกิน เอาไปกินซะ ขอให้อร่อยนะ เฮ้ย มันกลายเป็น sirenhead หัว skibidi toilet สีม่วงเลย เฮ้ย น่าจะเป็นเพราะ grimace shake แน่ๆ
เฮ้ย ส้วมอะไรเนี่ยทำไมมาอยู่หน้าบ้านเนี่ยเฮ้ยลองอื้อดูสิปูด <laughs> เออส้วมอะไรแปลกๆปูดอ้าย เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
กิบิดีดอบดอบดอบ yes กิบิดีดอบดีดี
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรครับทุกคนถ้ารู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วร้องเพลงด้วย
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย
My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous.
Yes, yes,
We ain't here to hurt nobody. Wanna see you work your body.
ฉันคือ skibidi toilet skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep deep
นั่นมันเจ้า skibidi toilet ได้การละข้าจะเสกน้ำ grimace's shake ให้มันกิน โอ้มันเลยก็เกยจ้า ปิ้งอ่านี่มันน้ำ grimace's shake ข้าจะจัดการมัน <laughs> เปลี่ยนเสียงก่อน สวัสดีครับ กินน้ำไหมครับ สวัสดีครับ คุณ skibidi toilet อ่ากินไหมอ่า
อ๋อครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวตั้งไว้ให้ตรงนี้ กินเอาเองแล้วกันนะครับ
อืมทำอะไร เออ เฮ้ยนั่นมัน sirenhead หัว skibidi toilet นี่หนีดีกว่า โอ๊ย ปวดท้องจังเลยอ่ะกำลังตีป้อมอยู่ด้วยเออไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เย้ในที่สุดก็ชนะแล้ว เอ้ย เอ้ยทำไมมันลุกขึ้นไม่ได้เนี่ยเอ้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 ยอ้าวลุกขึ้นไม่ได้เลยนี่เราเป็นอะไรไปเนี่ยอ้า โอ้ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กิบิดิดอบดอบดอบเย้กิบิดิดอบดีดีกิบิดิดอบหยุดนะเอ้ยไม่นะจะกลายเป็น skibidi toilet ไปแล้ว
เฮ้ย ทำไมน้องเจเคตัวกลายเป็นสีม่วงล่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ทำไมพี่ดีเจไม่เห็นเป็นอะไรเลยอ่ะ
อร่อยมากๆเลย น้ำปั่นสีม่วง เฮ้ยน้ำปั่นอันนี้ใครเอามาตั้งไว้เนี่ยอุ้ย เสียดายมากเลย อืม มีคนทำตกเอาไว้แน่เลย นี่ยังเต็มแก้วอยู่ด้วยนะ อืม ก็อร่อยนี่ เฮ้ย ทำไมจู่ๆลมก็แรงเนี่ย เฮ้ย รีบเข้าบ้านดีกว่า
น้อย บังอาจมาเอา grimace's shake ของฉันไปกินหืม แบบนี้ต้องโดนสั่งสอน
น้ำปั่นสีม่วง อืม อ่า สดชื่นจังเลย แล้วก็อร่อยด้วย เฮ้ย ทำไมรู้สึกคันเนื้อคันตัวจังเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแขนเราเริ่มกลายเป็นสีม่วง เฮ้ย มันลามมาแล้ว
เป็นไงล่ะ เจ้าวัยรุ่นตัวร้าย แอบมากิน grimace's shake ของฉัน <laughs> กลายเป็นมนุษย์สีม่วงไปเลย <laughs>
ไม่น่าเลย กลายเป็นคนตัวม่วงไปเลย ถ้าพ่อเห็นจะทำยังไงดีเนี่ย Skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep deep
ร้องเพลงอะไรเนี่ยลูกพ่อเห็นร้องทั้งวันเลยเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ มันคือเพลงของ Skibidi Toilet นะครับ พ่อไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูเลยว่าแต่ไอ้ skibidi toilet เนี่ยมันคือใครเนี่ย
ก็คือฉันยังไงล่ะ
นั่นมันมนุษย์หัวชักโครก
Skibidi Toilet Skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep deep
ร้องเพลงอะไรเนี่ยลูกพ่อเห็นร้องทั้งวันเลยเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ มันคือเพลงของ Skibidi Toilet นะครับ พ่อไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูเลยว่าแต่ไอ้ skibidi toilet เนี่ยมันคือใครเนี่ย
ก็คือฉันยังไงล่ะ
นั่นมันมนุษย์หัวชักโครก
Skibidi Toilet เร็วไม่ตาย
ซ่อนแล้วเฮ้ยไอ้สกิบีดี้ หวังว่ามันคงไม่รู้นะว่าเราซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
อยู่ไหน
มันเจอเราแล้วเข้ามานะถ้าเข้ามาแล้วก็เราใช้ไดโนเสาร์กัดจริงๆด้วย
ไม่กลัวหรอก
มันเอาไดโนเสาร์เราไปแล้ว ทำไงดีดีเจในเกมเนี่ยมันกลัวอะไรบ้างเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย
ต้องหามนุษย์หัวทีวีครับ
มนุษย์หัวทีวีเดี๋ยวลองโทรมาดูฮัลโหลมนุษย์หัวทีวีหรือเปล่ามาช่วยเราหน่อย
ครับ เฮ้ยมาแล้วหัวทีวีช่วยจัดการให้พวกเราด้วยนะครับ
มาแล้ว ช่วยจัดการพวกเราด้วยนะครับ
ได้เลย
เย้
อ่า กลิ่นเหม็นมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นมัน sirenhead หัวขี้นี่ เหม็นมากเลย ไปหลบก่อนดีกว่า skibidi toilet นายมาช่วยเราหน่อย มี sirenhead หัวขี้มาบุกบ้านเราช่วยด้วย เย้ ขอบใจมากนะ skibidi toilet Skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep deep skibidi dop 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 yes yes skibidi dop deep เย้
เฮ้ย เจเค ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ sirenhead ตัวใหญ่มากเลย โอ้ มันอยู่ที่ตึกนั่นน่ะ อุ้ย sirenhead น่ากลัวจัง
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย
That is ridiculous. Wanna see you work your body.
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ โอ้โห แกเป็นใครจับฉันมาทำไมนายต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาวอุ้มไดโนเสาร์
แกเป็นใคร แกเป็นใครจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว